หลังจากการเลือกตั้งได้เสร็จสิ้นลงเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมานั้น พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้เดินสายไปขอบคุณพี่น้องประชาชนตามจังหวัดต่างๆที่ได้คะแนนเสียงท่วมท้น เช่นกรุงเทพ นนทบุรี ชลบุรี และระยอง และจังหวัดอื่นๆอีกนะครับ วันนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล วรภพวิริยโรจน์ทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลรวมทั้งว่าที่สสและตัวแทนจากพรรคก้าวไกลได้ร่วมประชุมเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะนโยบายด้านการกระจายอำนาจของพรรคก้าวไกลร่วมกับสมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ทั้ง3สมาคม ประกอบด้วยสมาคมสันนิบาตเทศบาลสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบล โดยเนื้อหาของการพูดคุยหลักในวันนี้เป็นการประมวลข้อเสนอจากทั้ง3สมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้ากับข้อเสนอต่างๆในนโยบาย การกระจายอำนาจของพรรคก้าวไกลพร้อมทั้งร่วมแลกเปลี่ยนกันในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยในส่วนของพิธาได้ระบุว่าวันนี้ตนตั้งใจมารับฟังจากตัวแทนอปท.ทุกคนถึงอุปสรรคในการทำงานและเป้าหมายที่เราจะทำร่วมกันในอนาคตเพื่อประชาชน เมื่อจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ พิธาระบุว่านายกอบท.ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าอำนาจบริหารท้องถิ่นทุกวันนี้ถูกมัดมือมัดเท้าไว้ อำนาจบริหารทำไม่ได้ด้วยกฎหมายการเงินการขาดอำนาจต่อรองและการตรวจสอบที่ไม่ได้มาจากประชาชนทั้งหมดนี้นำไปสู่สภาพที่อำนาจการตัดสินใจงบประมาณ 84% อยู่กับส่วนกลางเหลืออยู่ที่ท้องถิ่นแค่ 16% ซึ่งตนไม่เคยเห็นประเทศไหนที่เป็นแบบนี้จะสามารถก้าวข้ามกับดักประเทศรายได้ปานกลางไปได้เลย ดังนั้นตนเชื่อว่าเป้าหมายที่พวกเราต่างอยากเห็นร่วมกันก็คือการกระจายความเจริญกระจายอำนาจกระจายงบประมาณกระจายบุคลากรและกระจายภารกิจซึ่งพรรคก้าวไกลมีแผนการทั้งในระยะ100วันแรก1ปีแรกและ4ปีแรกของรัฐบาล ที่พรรคก้าวไกลขอนำเสนอเพื่อขอรับฟังความคิดเห็นจากทุกคนในวันนี้ก็คือ ภายใน100วันแรกจะยกเลิกระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่เป็นอุปสรรคต่อการกระจายอำนาจและการทำงานของท้องถิ่น รวมถึงคำสั่งคสช. 8/2560 เพื่อคืนอำนาจการคัดเลือกบุคลากรให้ท้องถิ่นให้ท้องถิ่นสามารถทำบริการสาธารณะได้ทั้งหมดยกเว้นที่ห้ามทำรวมทั้งการแก้ไขพรบแผนขั้นตอนการกระจายอำนาจและแก้ไขพรบจัดตั้ง5ท้องถิ่นให้ออกระเบียบการเบิกจ่ายเองได้ ภายใน1ปีแรก จัดทำประชามติให้มีการเลือกตั้งผู้บริหารจังหวัด และยกเลิกราชการส่วนภูมิภาค พร้อมกับแก้ไขพรบข้าราชการท้องถิ่นให้สอดคล้องกัน และภายใน 4 ปีแรกบรรลุเป้าหมายการถ่ายโอนภารกิจ งบประมาณและบุคลากรโดยมีเป้าหมายอยู่ที่ 200,000 ล้านบาทต่อปี ภายใน 4 ปี นายพิธายังระบุต่อไปว่าการกระจายอำนาจก็คือการระเบิดพลังทางเศรษฐกิจ 7,000 กว่าลูกพร้อมๆกัน ผลการศึกษาเกี่ยวกับการกระจายอำนาจล้วนแต่บ่งชี้ไปในทางเดียวกันว่ายิ่งมีการกระจายอำนาจมากก็ยิ่งทำให้ GDP โตมากขึ้น ยิ่งกระจายอำนาจมากความเหลื่อมล้ำแต่ละภูมิภาคก็ยิ่งลดลง และยิ่งกระจายอำนาจมากการทุจริตก็ยิ่งลดลง ดังนั้นความเจริญทางเศรษฐกิจการลดความเหลื่อมล้ำและการลดการทุจริต คือความสำคัญของการกระจายอำนาจ ซึ่งไม่ใช่แค่สำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วเท่านั้น แต่รวมถึงประเทศที่กำลังพัฒนาด้วย ทั้งหมดนี้เป็นสถิติที่มากพอที่บ่งชี้ไปในทางเดียวกันว่าการทำให้ท้องถิ่นมีอำนาจ งบประมาณและบุคลากรที่เพียงพอจะนำไปสู่การระเบิดพลังทั้งทางเศรษฐกิจ การลดความเหลื่อมล้ำและการลดทุจริตไปได้พร้อมกัน ไม่มีอะไรท้าทายเกินความคาดหวังของประชาชน การกระจายอำนาจมีทั้งสิ่งที่ทำได้โดยรวดเร็ว มีทั้งสิ่งที่ทำได้อย่าง รวดเร็วและต้องรอบคอบ และมีสิ่งที่ต้องอาศัยส่วนร่วมจากประชาชน มีเรื่องที่รัฐบาลทำได้เลย มีเรื่องที่ต้องทำประชามติ และบางเรื่องต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งหมดนี้ตนมั่นใจว่าจะทำให้เกิดความเข้าใจและสบายใจร่วมกันว่าการกระจายอำนาจไม่ใช่เรื่องสุดโต่ง แต่เป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งความเจริญมาสู่พี่น้องประชาชน คนไทยและประเทศไทย นายพิธาได้กล่าว ทั้งนี้หลังจากประชุมตัวแทนจากทั้งพรรคก้าวไกลและ3สมาคมอบท.ได้หารือกำหนดวันและแผนการจัดทำเวิร์กช็อปร่วมกัน ระหว่างตัวแทนอบท.และพรรคก้าวไกล เพื่อประมวลข้อ